นับตั้งแต่สิ่งมีชีวิตผู้มีปัญญาถือกำเนิดบนดาว Terra พวกเขาก็ได้เริ่มแผ่ขยายเผ่าพันธุ์ สร้างนคร และอารยธรรมไปทั่วทุกมุมของแผ่นดิน ทว่าพวกเขาหาใช่ผู้ครอบครองที่แท้จริงของดาวดวงนี้ ภายใต้ผืนฟ้าเดียวกัน ยังคงมีสิ่งมีชีวิตโบราณ ผู้สามารถควบคุมท้องนภาและผืนปฐพีได้ดั่งใจปรารถนา พวกมันถูกเรียกขานด้วยนามที่สื่อถึงพระเจ้า Feranmut หากอธิบายแบบเข้าใจง่ายและรวดเร็วที่สุด Feranmut นั้นเปรียบเสมือนไคจูจากจักรวาล MonsterVerse ที่ถูกนำเสนอในรูปแบบ setting แอนิเมชันไซไฟแฟนตาซี Feranmut เป็นชื่อที่ถูกตั้งโดยนักวิชาการชาวซากอน โดยมีความหมายว่าเทพเจ้าอันสง่างาม โดยในบันทึกได้กล่าวไว้ว่า Feranmut เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่มนุษย์ธรรมดาไม่อาจเข้าใจได้ Feranmut เป็นผู้อยู่อาศัยดั้งเดิมของดาว Terra เช่นเดียวกับเผ่าทีคาส ก่อนการมาถึงของ The Ancient และ The Elder เรื่องราวของ Feranmut ถูกบอกเล่าอย่างแพร่หลายไปทั่ว Terra ผ่านนิทานและตำนานของเหล่าทีคัส Feranmut เป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่ถือกำเนิดในดาว Terra พวกเขาเกิดมาจากช่องว่างแห่งความโกลาหล Chaotic Void ก่อนจะบันดาลให้แผ่นดินถือกำเนิดและจัดระเบียบดวงดาว ในช่วงหนึ่งก่อนยุคประวัติศาสตร์ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับดวงตาที่ทำลายสรวงสวรรค์ ส่งผลให้พวกเขาต้องเสียสละตนเองเพื่อขับไล่ดวงตาดังกล่าวนั้นออกไป ซึ่งต้องแลกมากับการสูญเสียชีวิตนับไม่ถ้วน ส่งผลให้จำนวนของ Feranmut นั้นลดลงเป็นอย่างมาก Feranmut นั้นมีคุณสมบัติของ biological immortal หรือก็คือเซลล์ในร่างกายของพวกเขาจะไม่เสื่อมสลาย ส่งผลให้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปมากแค่ไหน ร่างกายของเหล่า Feranmut ก็จะไม่มีการแก่ชราลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Feranmut จะเป็นอมตะ พวกเขายังสามารถถูกฆ่า ถูกแยกส่วน หรือถูกผนึกไว้ แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้ร่างกายถูกทำลายไป Feranmut ก็ยังสามารถรักษาจิตสำนึกทางวิญญาณของตัวเองไว้ได้ Feranmut สามารถใช้พลังโดยไม่เกี่ยวข้องกับศาสตร์แห่งออริจิเนียม และมีภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากออริจิเนียม รวมถึงโรคโอริพาธี พลังของ Feranmut มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับภูมิประเทศที่พวกเขาเลือกที่จะอาศัยอยู่ พวกเขาหลายตนมีพลังในระดับที่สามารถเปลี่ยนแปลงพื้นพิภพและควบคุมท้องฟ้าได้ แต่พลังเหล่านั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ รวมถึงอายุขัยของพวกเขา สำหรับ Feranmut ที่ยังอายุไม่มาก พลังของพวกเขาจะถูกจำกัดอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งเท่านั้น นอกจากความสามารถในการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศแล้ว Feranmut ยังสามารถบิดเบือนแนวคิด และสร้างความผิดปกติต่อพื้นฐานทางฟิสิกส์และกาลเวลาได้ พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงกายเนื้อของตน เพื่อแปลงตัวตนเป็นรูปลักษณ์อื่น หรือแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบจิตได้ จากพลังแบบนี้ส่งผลให้ Feranmut มักถูกมองเป็นเทพเจ้าของ Terra อย่างไรก็ตาม Feranmut ส่วนใหญ่ไม่มีแนวคิดด้านระบบการปกครอง หรืออำนาจอธิปไตย เขามองว่าบรรดาสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้เป็นส่วนหนึ่งของตน เป็นเวลาหลายชั่วอายุคนที่ชาว Terra ต่างสรรเสริญและบูชา Feranmut ด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่ใช่กับเหยียน พวกเขามีแนวคิดในเรื่องการพิชิตเทพเจ้า เหล่านักวิชาการจากเหยียนได้ค้นพบสถานที่ที่เต็มไปด้วยซากศพของ Feranmut ที่ต่อมาจะถูกเรียกว่า Remain of a God พวกเขานั้นไม่ได้มอง Feranmut เป็นเทพเจ้า แต่มองเป็นหวงเชิง ชีวิตที่ถือกำเนิดมาจากความว่างเปล่า เหล่านักวิชาการแห่งเหยียนได้ทำการบุกเบิกสาขาวิชาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับ Feranmut ซึ่งต่อมาเรียกกันว่า Feranmutology การศึกษาของพวกเขาเริ่มไปถึงจุดที่ทำให้เกิดการกวาดล้างครั้งใหญ่ของเหยียน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มนุษย์ท้าทายต่อเทพเจ้า จากการกวาดล้างครั้งใหญ่นี้ส่งผลให้จำนวนของ Feranmut ลดลงไป พวกเขานั้นเริ่มซ่อนตัว จำศีลอยู่ใต้ดินหรือภูเขา หรือสถานที่ที่ห่างไกลจากชาว Terra อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของ Feranmut ที่แผ่ขยายไปทั่วดินแดน Terra ยังคงอยู่ ตั้งแต่ศาสนา วัฒนธรรม ไปจนถึงเทคโนโลยี Feranmut บางส่วนยังคงได้รับการบูชาในบางภูมิภาค หรืออาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ ชิ้นส่วนของ Feranmut สามารถหลอมรวมเข้ากับวัตถุโบราณจำนวนมาก ทำให้มนุษย์สามารถควบคุมพลังของพวกเขาได้ เหล่า Feranmut ที่ปรากฏในเนื้อเรื่อง Sui มังกรบรรพกาลแห่งดินแดนเหยียน Sui เป็นเทพเจ้ามังกรโบราณ เป็นหนึ่งใน Feranmut ที่ทรงอำนาจที่สุด มีลักษณะภายนอกเหมือนกับมังกรทางฝั่งจีน Sui เคยปกครองเหยียนไปพร้อมกับเหล่าพี่น้อง Feranmut ตนอื่นๆ จนกระทั่งการกวาดล้างครั้งใหญ่ของเหยียนได้เริ่มต้นขึ้น Sui ได้ทรยศต่อพี่น้องของตน และเข้าร่วมกับจักรพรรดิหนุ่มของเหยียน เพื่อความปรารถนาที่ตนจะเป็นเทพเจ้าเพียงองค์เดียวผู้ปกครองเหยียน และนำพามนุษย์ไปสู่กับสงครามที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม Sui ได้รับบาดเจ็บสาหัส พร้อมกับคำสาปแช่งของเหล่า Feranmut ตนอื่นๆ เมื่อสิ้นสุดสงคราม The True หลง ผู้ปกครองแห่งเหยียนได้ทราบถึงเป้าหมายที่แท้จริงของ Sui จึงได้ทำการลงโทษอย่างรุนแรง The True หลงได้ผนึกร่างกายของ Sui ไว้ และวิญญาณของตัวมันก็ถูกแยกออกเป็น สิบสอง ส่วน แม้จะถูกผนึกไว้ แต่เงาแห่งความพยาบาทของ Sui ก็ยังคงหลอกหลอนเหยียนมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อสักวันหนึ่งมันจะหาทางแก้แค้น The True หลง ต่อมาจิตวิญญาณทั้ง สิบสอง ที่แยกออกมาจาก Sui ได้ก่อกำเนิดเป็นปัจเจกบุคคลที่มีความคิดของตนเอง ต่อมาพวกเขาจะถูกเรียกว่าเหล่าพี่น้องแห่ง Sui Lifebone เศษซากแห่งจิตวิญญาณ Lifebone มีลักษณะเป็นซากโครงกระดูกขนาดใหญ่ โครงร่างนั้นมีลักษณะคล้ายปลาวาฬขนาดมหึมาที่สามารถแหวกว่ายบนพื้นฟ้าได้ ในอดีตกาลตัวมันนั้นมีอำนาจในการชะลอและย้อนกลับการไหลของเวลา หลายศตวรรษก่อนมันได้บุกรุกและเกือบทำลายล้างบางส่วนของคาสเดล แต่ในการต่อสู้มันก็ได้ถูกสังหารโดยแซงกรินาสราชาแห่งแวมไพร์ หลังจากที่ร่างกายของมันเริ่มเสื่อมสลายเหล่า sarkaz ได้เชื่อว่าจิตวิญญาณของมันได้แบ่งแยกออกไปสิงสู่ตามวัตถุต่างๆ ต่อมาแซงกินาสได้ทำพิธีฟื้นคืนชีพให้กับไรส์โบนวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ในเศษซากกระดูกของมัน และนำมาเป็นยานพาหนะขนส่งในสงคราม The Rondinia Crisis Sami the All Father Sami เป็น Feranmut ขนาดยักษ์แห่งดินแดนเหนือซามิ ซามิยอฟเหล่าผู้ที่อาศัยในดินแดนนี้ต่างเรียกซามิด้วยความเคารพว่า All Father ตามนิทานพื้นบ้านของชาวซามิยอฟได้กล่าวถึงสงครามระหว่างอสูรกายและเทพเจ้าที่ก่อกำเนิดเป็นภัยพิบัติร้ายแรงที่เกือบกวาดล้างมนุษยชาติ ตำนานการถือกำเนิดของดินแดนซามิ เรื่องราวได้กล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างซามิ the All Father กับสัตว์ปีกยักษ์วอลวิดา เมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน มนุษย์กลุ่มแรกได้เดินทางมาถึงซามิ พวกเขาได้พบกับอสูรกายยักษ์นามวอลวิดาที่โบยบินไปทั่วผืนฟ้า พร้อมกันนั้นมันได้กำลังวางไข่ ไข่ได้ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า ตัวไข่ไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิสูงที่ปล่อยออกมาได้ มันจึงได้แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่บนฟากฟ้า ก่อให้เกิดเสียงดังและประกายแสงขนาดใหญ่ สิ่งนั้นได้ปลุกซามิ the All Father ให้ตื่นขึ้นจากการหลับใหล วอลวิดาได้ก้มลงมองเพื่อตรวจสอบไข่ของตน แต่ด้วยแสงสว่างจ้าจากไข่ ส่งผลให้ตาของมันนั้นพร่ามัว ทำให้มันเข้าใจผิดไปว่าซามิ the All Father เป็นคนทำลายไข่ ด้วยความโกรธแค้น มันได้กระพือปีกก่อให้เกิดเป็นพายุรุนแรงที่ปกคลุมทั่วทั้งโลก และกระจายขนขนาดใหญ่ที่คมกริบราวกับใบมีด การโจมตีได้กระจายออกไปเป็นวงกว้าง เหล่ามนุษย์บริสุทธิ์ต่างล้มตาย ด้วยความเมตตา ซามิ the All Father ได้ยกร่างกายของตน นำร่างกายนั้นมารับความโจมตีด้วยความพิโรธของวอลวิดาเพื่อปกป้องทุกชีวิต เวลาเดียวกัน เศษไข่ของวอลวิดาที่ร้อนแรงเฉกเช่นเดียวกับเปลวเพลิงของดวงอาทิตย์ ก็ได้ตกลงสู่แผ่นหลังของซามิ the All Father ส่งผลให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อความพิโรธสงบลง วอลวิดาได้ทราบถึงความจริงและสำนึกผิดต่อสิ่งที่ตนกระทำต่อซามิ the All Father มันจึงเนรเทศตนเองออกจากดินแดน Terra และไม่กลับมาอีกเลย แต่ภัยร้ายยังไม่หมดไป เศษไข่ที่เหลืออยู่ได้ดึงดูดวิญญาณร้ายที่มีตัวตนอยู่ในป่าทมิฬ ซามิ the All Father ได้กล่าวกับเหล่าผู้อยู่อาศัยในดินแดนซามิ โดยขอให้พวกเขาพยายามต่อต้านเหล่าวิญญาณร้าย และอย่าปล่อยให้พวกมันหลุดออกมาจากเขตป่าทมิฬได้ และยังให้สัญญาว่าหลังจากที่ตนตื่นขึ้นจากการหลับใหล จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากบอวิดาให้หายไปตลอดกาล และสงครามระหว่างมนุษยชาติจะจบสิ้นลงอย่างแน่นอน หลังจากนั้นซามิ the All Father ก็ได้เข้าสู่การจำศีลเพื่อพักฟื้นร่างกายภายใต้ดินแดนซามิแห่งนี้ Muel ผู้สรรสร้างเผ่าเอลฟ์ Muel เป็น Feranmut ที่รับใช้ซามิ the All Father เธอมีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์เพศหญิง เธอเป็นผู้สร้างเผ่าเอลฟ์เพื่อให้คอยมารักษาซามิ the All Father โดยที่อยู่มาวันหนึ่งตัวเธอนั้นก็ได้หายไปตลอดกาลอย่างไร้เหตุผล แต่ถึงอย่างนั้นตัวเธอนั้นก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเหล่าเอลฟ์ Kjera มารดาแห่ง Kjerag Kjera เป็น Feranmut ที่ถือเป็นเทพธิดาแห่งดินแดน Kjerag เธอมีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์เพศหญิง ผ่านเรื่องราวของชาว Kjerag เธอถูกเรียกขานในนาม Kjeragendre มารดาแห่ง Kjerag เธอเป็นผู้นำคนของเธอไปตั้งรกรากณภูเขาของ Kjerag และได้ปกป้องดินแดนจากภัยพิบัติและภัยธรรมชาติก่อนที่เธอจะกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ Kjera เธอเฝ้ามองเหล่าผู้คนของเธอผ่านตัวตนของหัวหน้าสาวใช้แห่ง Kharan Sentences มาจวบจนถึงปัจจุบัน เธอนั้นมีความสุขที่ได้เห็นเหล่าผู้คนของเธอยังคงเคารพต่อตัวเธอ แต่ในทางกลับกัน เธอก็รู้สึกผิดหวังที่ได้เห็นว่าชาว Kjerag หันมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ตัวเธอนั้นก็ได้มีความสนใจกับนักบุญคนปัจจุบัน เอนยา ซิลเวอร์แอด ถึงแม้ตัวเอนยาจะถูกบังคับให้มารับบทบาทนี้ แต่ตัวเธอก็เต็มใจที่จะเสียสละตนเองเพื่อความสงบสุขของ Kjerag สิ่งนี้ส่งผลให้ Kjera เต็มใจที่จะสนับสนุนเอนยา เธอนั้นได้เปิดเผยความสามารถของตนเองต่อด็อกเตอร์ ว่าตัวเธอสามารถที่จะปรากฏตัวได้ทุกที่ตามที่ต้องการภายใต้พรมแดนของ Kjerag และยังมีความสามารถในการชักนำจิตใจ สามารถทำให้คนอื่นไม่คิดว่าตัวเธอนั้นเด่นชัด เป็นผลให้เธอใช้ชีวิตอย่างยืนยาวได้ใน Kjerag โดยไม่ถูกสงสัย แต่พลังทั้งหมดนั้นไม่สามารถใช้ภายนอกดินแดน Kjerag ได้ เธอนั้นค่อนข้างอ่อนแอกว่าเหล่าพี่น้องซุยที่มีอายุยืนยาวกว่า แต่หากเทียบกับ Feranmut ตัวอื่นๆ Kjera ถือเป็นคนที่สามารถเข้าหาได้ง่ายกว่า เยาผู้เหลือรอดจากการกวาดล้าง เยาเป็น Feranmut ที่สามารถเอาตัวรอดจากการกวาดล้างครั้งใหญ่โดยเดอะทรูหลง เขาซ่อนตัวและจำศีลเป็นเวลาหลายศตวรรษก่อนที่จะตื่นขึ้นมาจากการแทรกแซงของวองอวตารคนที่สองของซุย ยามีท่าทีหยิ่งผยองและโกรธแค้น โดยเขามองว่าชาว Terra เป็นเพียงศัตรูพืชที่แย่งชิงการปกครองโดยชอบธรรมของ Feranmut แต่ก็ยังมีความแค้นเป็นพิเศษต่อซุยที่ทรยศต่อสายพันธุ์ของตนและช่วยเดอะทรูหลงปราบ Feranmut ด้วยเหตุนี้ยาจึงวางแผนที่จะแก้แค้นทั้งเหยียนและซุย แม้ว่าร่างกายที่แท้จริงของหยาจะมีนัยยะที่บอกว่ามีรูปลักษณ์เป็นสัตว์ป่า แต่ก็สามารถสร้างอวตารเป็นมนุษย์เพื่อโต้ตอบกับโลกได้ แม้ในรูปแบบนี้ หยาก็ยังมีความเร็วและร่างกายที่เหนือกว่าชาว Terra ทั่วไป ควบคู่ไปกับวิชาดาบเหนือมนุษย์ สามารถของเขาก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อสภาพอากาศรอบตัว ราวกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล เซิร์ชเจ้าแห่งสงคราม เซิร์ชเป็น Feranmut ผู้โกรธแค้นและกระหายสงคราม ครั้งหนึ่งมันได้ท้าทายกับซามิ The All Father แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้และร่างกายแตกสลายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผู้ที่มาพบกับชิ้นส่วนของเซิร์ชต่างถูกครอบงำและถูกบังคับให้ทำตามคำสั่ง หากเซิร์ชได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมา มันจะส่งผลให้เกิดหายนะต่อชาว Terra แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ปัจจุบันพลังของเซิร์ชได้สถิตอยู่ในเด็กสาว แต่มันนั้นกลับไม่สามารถควบคุมร่างกายของเด็กสาวได้ อัญญา อัลตี้ แดน ฟรอส พวกเธอเป็นพี่น้อง Feranmut เรื่องราวของพวกเธอนั้นยังไม่มีการเปิดเผยมากนัก รู้เพียงแต่พวกเธอนั้นรวมตัวกันตั้งวงดนตรีที่ชื่อ Arise Until Sunset ทั้งหมดนี้คือเรื่องราว ตัวตนที่เปรียบดั่งเทพเจ้าของ Terra Feranmut ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของ Arknights กันได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ